พรุ่งนี้เฮียเลย
หน้ากูจะไข้เครื่องแล้วมันก็จะซาเถอะ
ก็ได้โปสเตอร์อยู่บ้านเหรอ
มันเริ่มแต่ว่าลิปสีนี้สวยดีเนาะทำไมไอ้ปลายทาไม่ขึ้นวะ
ไปท่าบ่ขึ้นไปท่าได้แต่สีชมพูนูด
นี่ ไอ้ปลายทาลิปสีนี้ไม่ได้กับพี่นี่ งงมาก
ถ้าบานเย็น
ทำไม
บานเย็นก็ท่าบ่ได้
บานเย็นถ้าอะไร
สีปกติที่ไปซื้อมาน่ะพี่ตาว่าทาบ่ได้
หรอ
เป็นหยัง
ก็เทาไปเลยแล้วก็สีที่พี่ตาทาที่เราไปซื้ออยู่อะอยู่เทียน ที่มันที่เวลาทาแล้วมันสีม่วงงามที่ทาไปมันเกิดไปทาแล้วก็ออกแดงแดง
นี่แหละก็สีนี้แหละ
อืมก็ทาบ่ได้ก็ทาได้แต่สีนี้
ก็หน้าแบบถ้าหน้าใครเป๊ะจริงมันต้องทาได้ทุกสีไงเห็นไหมสีแดงก็ได้ชมพูก็ได้นี่ก็ได้นู่นก็ได้
ใช่ แฮ่งแฮ่งแดงคือเทาเลย
สวัสดีครับ สวัสดีสุบุสุคนนะครับ อยากกินเบียร์อยู่เดะ เอาแหน่จัก เสือเสือไม่เอา
ขอเต้ยหนึ่ง
หืมกุ้งแม่น้ำหนึ่ง
สวัสดีครับสวัสดี FC สุบุสุคนนะครับ
ศูนย์คิดหอดยายอ่ำเนาะ
สวัสดีนะครับสวัสดีสุบุสุคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตาต้าลำเพลิน Official นะครับ ร้านไหนครับ
ไม่รู้สิ
เฮ้ยพี่สั่งกับข้าวเยอะมากเลยนะ
พี่เห็นพี่ละน้อย เป็นไว้ว่าอยู่หลังเวทีนอนหลังจากลงเวทีแล้วไหมคือนานมากเลยเดี๋ยวนี้หิวเขาวหูบ่ว่าซั่นเด้ เราสิขานอันอิหยังวะ ไอ้ยายปวงบ่ ยายปวงมานั่งข้างหน้าน่ะแหมนั่งข้างหน้ายายอั่น ใจปุ๊กลุกอะ สิขายายปวงเนาะ หิวเขาวว่าจั่งซี้ว่าเนาะ
ตาต้าวันนี้ปังมากขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ร้านไหนครับไม่รู้ครับอยู่แถวโรบินสันบ่อวินครับ วันนี้เราแต่งต้าแต่งหน้าสวยมากเลยนะ เอ๊ะเธอเขาว่าเธอจะมาทาตากับฉัน
แต่ผู้สาวบ้านคุณอยู่ที่ใด
ไผ
เออ ต้องใส่แบบวิ้งๆแบบนี้ สมมุติว่า มื้ออื่นจั่งสิสอดแจ้งมันมีเวลามื้ออื่น
โอ้มื้ออื่น
เดี๋ยวสิย่างไปคันมีเวลา
อันนี้ก็ลักของแอนมาทาด้วยนี่ มันงามโอ๊ยเดี๋ยวมื้อจะพาไปซื้อมัน100กว่าบาทนี่ล่ะ
อันใด ลิปบ่
ปิง
ไอ้บล็อกตา
อะไร อ๋อเหรอเอออันนี้สวยเลยให้พี่ตาตากับตา
ของพี่แอนพี่จุปิโกะ
สวย
สวัสดีครับ สวัสดีครับนอนดึกแท้น้อพี่น้อง คืนนี้นอนไหน นอนหมู่บ้านไลท์ซิตี้ครับ ไลท์ซิตี้พาร์คบ่อวิน นอนบ้านน้องปาย ครับ
โอ้อะลืม
เดี๋ยวมันไปกินต้มยำโปะแตก บ่เนาะพี่น้องบ่มีคนเบิ่งแล้ว ได้บ่ติดบ่
คือหยัง
บ่ติด พี่ไม่ติด ติดเนี่ย
ไม่ใช่ติดอยู่หรอ
สวัสดีนะครับพ่อเป็นหมู่ตาในพี่น้อง
นี่ไงรออยู่แถวบางมอบูรพา
ดังแล้วพุ่งพุ่งนั่นล่ะ
มีคนดูแค่16คนอะตอนเนี้ย แต่ก่อนแบบเป็นพัน ไม่รักต้าแล้วเหรอ หรือว่ามันดึกไป มันไม่ดึกไปใช่ไหม
มันเช้าแล้วพี่ต้า
มากี่คน5คนครับ มา5คน ปายสั่งหรือยังอ่ะ
อะไร ตาเต้ยบอก
เสือ
ไป
สาม
น้ำแข็งลงมาใหม่
มา5คนครับ ไปนอนบ้านน้องปาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนเริ่มน้อยลงแล้ว ถ้าถึง10นาทีแล้วต้าเลิกไลฟ์เลยนะ เพราะมันไม่มีคนดู
สรุป น้ำบ่อันนี้น้ำบ่มีติจั่งใดน้ำแข็งบ่มี
น้ำแข็งไม่มี
ยังไม่เอามาเลย
<laughs>
อืม
18 คน
ครับ รอได้ รอได้ครับ <laughs> สั่งอะไรกินเยอะเลยนะ ครับ ฮะ เอา <laughs>
เลิศ
เอ้ากับข้าวได้แล้ว
ค่ะ
เอ้า
เพราะว่าน้ำยัง
นู่นน่ะคือสั่งแบบ signature เมนูโปรดมาให้กินเลย
น้ำแข็งไหม
อันนี้หมึกไข่เค็มนะครับ อันนี้ไชโป๊ผัดไข่ อันนี้กุ้ยช่ายหมูกรอบนะครับ เอพี่มาหน่อย โปรเตนาวินตา
มันบ่ทันได้นอนติ
ไปสุภาพดี แชมพูซีพีวีดี <coughs> ส่วน เนี่ยมันไม่มีคนดูแล้วอ่ะ
ไม่มี มันดึกแล้ว ตี
ได้สิ
พี่ตาขอกระดาษทิชชู่
สามตีสองครึ่งแล้ว
เอามือสองหรือมือแรก
เอามือแรกค่ะ
เช็ดดังอะไร
แล้วอีกนับถอยหลังอีก7 นาทีนะครับ เราจะเลิกไลฟ์กันแล้วนะครับ มื้อนี้ตาขอบคุณนั่นทุกๆกำลังใจหน้าเวทีนะครับผมขอบคุณเงินรางวัลเงินทิปทุกบาท มีผู้บ่าวมาแซว <chuckles> เงินทิปเงินรางวัลทุกๆบาททุกสตางค์เลยนะครับขอบคุณทุกๆความเมตตานะครับผมขอบคุณทุกๆเสียงตอบรับเสียงกรี๊ดเสียงตบมือนะครับให้ผมทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผม ให้พี่น้องเงินที่พี่น้องให้มานี่ให้พี่น้องได้กลับคืนไปเป็นร้อยเท่าพันเท่าเลยครับปาล์มปาล์มสวัสดีจ้าสวัสดีครับ
ทำไมอ่ะอะไรแบบไหน
ครับใช่ฉีดเยอะฉีดเยอะมันก็ไหลเนี่ย
บ้าไม่ได้ ไม่ได้แข็งแรงนะตัน
วันนี้ชุดเขียวอองตองหล่อมากลูกอุ๊ยขอบคุณค่ะจะออนทัวร์มารังกำลังถ่ายทอดสดให้มันถึง10 นาทีก่อนให้โฆษณาเข้าก่อนได้ไหมอาๆๆๆรังสิตปทุมเนี่ยเดือนธันวาใช่ไหมวันที่12อยู่นวนครเอ็กซ์โปนะครับสีเขียวอองตองชุดเขียวตองอ่อนหล่อมากลูกขอบคุณครับ
พูดไปแนมขึ้นมาแล้วมันเป็นสีออกสีเขียว มันสีส้ม
ฝากด้วยนะครับพี่น้องช่องนี้นะครับตาต้าลำเพลิน Official นะครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งนะครับเพื่อรับทุกการแจ้งเตือนทุกๆข่าวสารนะครับเกี่ยวกับตาต้าเองนะครับผมวันนี้ต้องขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณพี่ตองด้วยนะครับ วันนี้ถ้าจะนอนก็นอนหลับฝันดีนะครับสุผู้สุคน ลาไปก่อน เดี๋ยวลากินข้าว ขอตัวกินข้าวก่อน เพราะว่ากำลังถูกโหวตแล้วตอนนี้ เออ ส่งยิ้มหวานยิ้มหยังให้แล้ว มีคนส่งยิ้มหวานให้โหวต กับข้าวได้เร็วมากเลยนะ นะครับ เอาก่อนเลย เอาก่อนเลย อ้าว แล้วช้อนเราอยู่ไหนวะ นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ตาก็ต้องขอตัวลาไปก่อน กับข้าวมันเริ่มทยอยมาแล้วอะ เดี๋ยวน่าใกล้จะได้ครบแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากด้วยนะครับ ตาต้า ลำเพลิน OFFiCIAL ครับผม พ่อแม่พี่น้อง ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งให้แหน่เด้อครับผม สำหรับมื้อนี้ส่งพี่น้องลาไปก่อนนะครับ ฝันดีแล้วก็ราตรีสวัสดิ์นะครับผม